นางแหลมเป็นของเฮียส่งทุกที่
คนรับแจกไข่ หลายๆค่ะ
ไก่ถึงตอนที่เฮียส่งเพื่อที่จะกลับสู่สวงสวรรค์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านนะจ้าอาจจะถ่ายบ่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ คลื่นเสียงดีๆไว้ให้นะครับขอบคุณทีมงาน
บอสโจกำลังแจกไข่พี่น้อง
ผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับผมอาจจะไม่เป็นไม่ได้เป็นเสียง
บอสโจกำลังแจกไข่ค่ะยายนุ้ยได้มาแล้วค่ะไข่
ได้ครับผม ขอบคุณด้วยนะครับและขอบคุณระบบการเสียง
ได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยยายนุ้ยได้แล้ว
พี่ ยะ นะครับเป็นผู้ดูแลทั้งสองวง
ไข่ 8 หน่วยพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
นะครับ คุณ ทีมงานผู้บริหารที่อยู่ทุกคน
ภารกิจยายนุ้ยสำเร็จนะวันนี้
ที่ร่วมด้วยช่วยกัน
ภารกิจยายนุ้ยสำเร็จเด้อจ้า
เราจะ
โอ้ล่ะสาวการ์ตูนก็ได้มาแล้ว
เครื่องเสียงเสียงสักใจพี่น้องครับลองฟังเลยและหลังนี้เราจะเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องขายอ้อที่กำลังขึ้นมา
ได้ไปใครยกโชว์ดู ต่อพี่น้อง
บนเวทีศิลปินวงหนึ่งพี่น้องเห็นแล้ว
พี่น้อง
วงที่สองจะเริ่มปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้ว
ลายค่ะ
นะครับและพีคที่สุดวันนี้
หน้างาน
นางเอกมาแล้ว นางเอก สาวน้อยลำเพลินโชว์ จะเป็นใคร ก็ได้เดาแล้วพี่น้องครับเพราะตอนนี้เธอกำลังเข้าสู่เวที
กำลังแจกไข่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเขาหลายๆจ้า
และพร้อมที่จะขึ้นบนเวที มาพบปะกับพี่กับน้องที่ตรงนี้ฝากเนื้อฝากตัว หลายผู้หลายคนเคยเห็นหลายผู้หลายคนเคยถามถึงครับตอนนี้พี่ปอ มาถึงหรือยัง
ได้แล้วบ่แอดบอลได้แล้วจี
ขอเสียงด้านหลัง
<laughs> ได้ไข่แล้วไปซื้อลูกชิ้นไป
อยากมาเมื่อคืน
เฮา พี่น้องเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวรอบสักทีหนึ่งจะเข้าหนึ่ง นะครับ
หน้างาน
ซึ่งเราไม่คิดไม่ฝัน
หน้างานเด้อพี่น้อง
ว่าศิลปินคนนี้ จะมาช่วยเรา
ซื้อลูกชิ้นไปให้น้องเตยก่อนจ้า
หลายผู้หลายคนจะตื่นเต้นที่กันครับผมตื่นเต้นที่กันครับพี่น้อง
ร้านลูกชิ้น ไปเลยอยากกิน
หลายผู้หลายคนเบาถามถึงว่าศิลปินคนนี้คือใคร
แม่ไม่เอาแล้วแม่ได้ข้าวแล้ว
ที่จะมาทำการวงที่สองที่เราเห็นด่านสายของผมขวามือของท่านครับ
ไอ้เราอยากกินยังเอาไหม ฮะ
ตุ่มตุ่มต่อมต่อมเดี๋ยวจะมาส่งข้อผลงานเพลงและมาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่กับน้องไม่ได้ครับบนเวที
บรรยากาศเด้อพี่น้อง
ของเรานะครับก็บนร่วมสื่อ
เพิ่นเด้อค่ะ
เง่ากัน
รถแจกไข่ 6 ล้อหนึ่ง
บนเวทีอาจจะมีการจัดบอล
บ่ได้เครื่องอยู่พี่น้องผู้ใดที่มาก็มาเด้อจ้าหัน
บางช่วงแรกๆ ที่จะเก็บบรรยากาศเข้าสู่หนังเรื่องขายอ้อ
อาจจะลงคลิปบ่ทันได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า
ลูกหลานพี่น้องชาวบ้านแพงครับลูกไส้หลาพอสงการแม่สุภาพ
เน็ต ยายหนุ่ยช้าแล้ว
เป็นผู้อำนวยการสร้าง
อาจจะลงให้เบิ่งบรรยากาศมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะบางฮอดมื้ออื่น
หนังเรื่องนี้ขึ้นมา หนังเรื่องขายอ้อ มันเป็นไปจังไรพี่น้อง
จังสิลงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นวิถี
จริงจังมากเลย
ชีวิตของคนอีสานวัฒนธรรมของคน
ลุ้นแม่แบบจริงจังมาก
เออ
อีสานบ้านเฮา
เอาใครถ่ายให้แม่นะ
หนูถ่ายไว้
เออเราส่งให้แม่เด้อ
ที่รุ่นพ่อรุ่นแม่ครับเฮ็ดมาสร้างมา
เราส่งไปให้แม่เด้อ
ได้มาบอกมาเราในเรื่องเล่าเลย
บรรยากาศหน้างานพี่น้อง
ขอบคุณทีมงานทุกท่านครับวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันแผนแดง
ร้านตำส้มนะคะ ส่ง
ทำอย่างกำลังไหลมาเพื่อให้อยู่วันนี้
ไปอธิบายยายหนุ่ยสิพาย่างเบิ่งงานเนาะพี่น้อง
สำคัญที่สุดพี่น้องครับเขาก็หอดมาถึงแล้วครับเขียนชื่อที่อยู่หลังบัตรหรือยัง
ไปจับไป
การพูดว่าได้เสียอีกเสียใจได้พี่น้องของพ่อที่ตัวนี้ยังดกอยู่ยังดกยังดกเลย
ฝนน้ำท่าไอ้ หมามืดบักอย่างคักพี่น้องวังแหลงเนี่ย มืดหมาบ่ตกพี่น้องเอ้ยเป็นจังบุญอีหลี
พร้อมที่จะปล่อยให้พี่น้องได้เลี้ยงแล้วพร้อมที่จะตัวใหญ่อีกต่างหาก
บารมีอีหล่าเนาะ
พอพ่อมันราคาถึงนะพี่น้องเนาะ
บารมีอีหล่าองค์อิง ร้านค้าร้านขายกันหลายพี่น้อง
สื่อราคาสื่อในเงินตัวนี้มันได้ตัวใหญ่กว่าเก่า
หลายจ้ะ
นะครับซึ่งปีที่แล้วเราก็ เอามาให้กับพี่น้องก็เป็นเลี้ยงเราจะตอนนี้น่าจะเป็น
เนี่ยจ้ะ หลายคัก
พ่อแม่ลูกพ่อไก่สิเป็นพ่อแม่ไข่แล้ว เขียนชื่อที่อยู่นะครับ
มาเลยค่ะ
เบอร์โทรบอกลงในกองเพื่อที่จับฉลากบนเวทีเสร็จแล้วเดินมาที่บูธของเครื่องดื่มสมโอทีหนึ่งแพ็คในราคาเพียง80 บาทเท่านั้นครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายหรือพี่น้องผู้สนจิตสนใจ
พี่น้อง ยางเลยพี่น้องยาง
หนึ่งแพ็คเพียง80 บาทเท่านั้น
ขยับหลบรถเขาด้วย
บนน้ำซ้ำยังได้หางบัตรอีกพี่น้องครับ
แม่ไม่เอาแม่ไม่เอาแม่กินได้ข้าวแล้ว
แจกทองคำแท่งหนัก1 บาท
ใครจะกินอ่ะ
มีแต่แจกกับแจกครับมีแต่ใดกับใด
พี่น้อง
ตอนนี้รอสัญญาณจากแม่ปออยู่ว่า
ร้านค้า
ศิลปินที่หลายผู้หลายคนลอกค่อยหลายผู้หลายคนซาลือหลายผู้หลายคนว่าอยากเห็นว่าแม่นผู้นี้บ่ผู้นั้นบ่
หน้างานนะพี่น้องเด้อรถหกล้อแจกไข่พี่น้อง
ตอนนี้แม่ปอ ถึงไหนแล้ว กำลังมา
อาหารอะไร
รอสักครู่
อาหารเยอะโอ้มีหอดตำผลไม้ตามฤดูกาล
พอดีครับพี่น้องเข้ามาพอดีนะครับปีนี้เป็นเครื่องเสียงชุดใหม่ ในการปิดฤดูกาลปกติเราเคย
ยายนุ้ยหัวล้านอาจสิเข้าบ่ถึงอีหล่าน้อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อหน้า FC เพิ่นหลายๆ
เป็นไม่เปิด นะครับแต่เมื่อนี้มาเปิดในกับพี่น้อง ฟังมือปิด
เนาะจ้ะเนาะยายนุ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องถ่ายได้แต่
นะครับเราจะได้นำไปปรับปรุงคุยกับช่างอาจารย์สร้างแล้ว
ข้างหน้างาน
เปิดโลดเปิดในหูว่าเป็นได้ไหนว่าสันว่าก็เป็นเครื่องเสียงวงแรกชุดแรก
ในงานอาจสิ บางเที่ยเพิ่นอาจสิเปิดเพลง มันอาจสิติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะยายนุ้ยบ่สามารถถ่ายได้เนาะ
นะครับที่ขึ้นสังกัดกับ หมอลำ เป็นการผ่าทางของเครื่องเสียงชุดใหม่ล่าสุดคือกัน
สิถ่ายได้แต่เวลาเพิ่นหยุดเพลงเนาะพี่น้อง
ทำสองวงเหมือนกันหมดทุกอย่างพี่น้องต่างกันแค่ฉากเท่านั้นเอง
ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเด้อจ้า
นะครับ ต่างกันแค่ฉากเท่านั้น
เนาะถ้าเพิ่นเปิดเพลงยายนุ้ยก็สิ
เดี๋ยวรอศิลปินจักน้อยหนึ่ง
ขออนุญาตตัดไปเนาะจ้ะเนาะตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้
ตอนนี้กำลังเดินทางเข้ามา พอโจนำทีมเข้ามาเองสับบอกแม่พี่น้องครับ
เปิดเพลง ทุกท่านทุกคนกำลัง
ศิลปินผู้นี้
มาพี่น้องเลย หน้างานรถหกล้อพ่อโจเด้อจ้านะพ่อโจ
รอสักครู่หนึ่งสำหรับพี่น้องเขาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับหาใช้บริเวณกับเครื่องดื่มสูงโอทีนะครับเพียงแพ็คละ80 บาทเท่านั้น
หกล้อพ่อโจนะจ้ะเนาะ คนกำลังมารับแจกบักหลายเด้อค่ะพี่น้อง
นะครับแพ็คละ80บาทแจกทองอีกต่างหาก
ยังบ่ทันได้เครื่องอยู่เด้อพี่น้องไข่แสนฟอง
พี่น้องครับแจกทอง
ผู้ใดมาก็ไป รับเอาไข่ได้เด้อจ้า
1 บาท จ้ามาหรือยังครู นะ ดีใจพี่น้องครับและยินดีต้อนรับนะครับ FC แฟนคลับ
ผู้ใด ตำส้มพี่น้องเคียงตำส้มเพิ่นมาแต่แซ่บแต่แซ่บ
มาจากต่างจังหวัด มาจากทางกรุงเทพแน่ตะวันออกนำภาคเหนือก็มานะครับอีสานก็ผมว่ามาทุกจังหวัดนะครับมาตุ่มมาหุ้มกันที่หมองนี้
แม่กินข้าวนี่แหละ เอาส้มตำแล้วไม่ใช่เหรอ
หลายผู้หลายคนรอคอยสิ่งที่เป็นสัญญาณที่ดีนั่นก็คือ
การ์ตูน
บนท้องฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แม่ค้า
เพิ่นเบิกฟ้าเบิกฝนครับบารมีของปูเฮา
สวยๆพี่น้อง แม่ค้าสวยๆขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ อ๋อแม่ค้าสวย
ที่พ่อใหญ่ปูพ่อใหญ่แพทย์เฮานี่ล่ะนะครับปูพ่อใหญ่ปูตนให้เฮา
แม่ค้างามงามพี่น้องตำส้มต้มแซ่บแท้ๆมาเด้อมาเด้อตำส้มแซ่บเด้อ
นะครับได้เบิกฟ้าเบิกฝน
มานำยายนุ้ยหัวล้านเด้อผู้ใดอ่ะเพื่อ
และสิ่งสำคัญครับหลังเวที
แม่ค้าเราสวยมากเลยโอ้ย
มีครูดีๆหลายต่อหลายองค์หลายรูปหลายท่าน
อย่าบอกเด้อว่าสั่งแม่ค้า
ที่เพิ่น
ค่ะ
มาเบิกฟ้าเบิกฝนให้
ร้านเกี๊ยวห้วยหมูกระทะอยู่ริมชี
ประทานพรให้กับลูกหลานสาวน้อยเพชรแพงครับหาอยู่หากินให้ราบรื่น
อ๋อโอเคค่ะฝากได้ค่ะฝากได้
วันนี้รับรองไม่มีนี่ก็สิปล่อยไปได้เล็กน้อยครูบาอาจารย์บอกว่าหามฟ้าหามฝนมันหามบ่ได้แค่
นี่เด้อรายการอาหารเพิ่นพี่น้อง รายการอาหารเพิ่น
หามบ่ให้แห้งหามได้พี่น้องเอาเสื้อกันหนาวกันฝนมารับบ่
แม่ค้าสวยค่ะแม่ค้าสวย แม่ค้างาม
ฮะ
แล้วแต่เอายังก็กินลวด
บ่ต้องนั่นดอก
ลูก
เปียกไว้แล้วกันนี่แหละกันวางใช่ ของหมอลำมื้อนี้ก็บ่ยันเปียกครับเพราะว่าชุดบ่ได้ซักมาแล้วปีนึงแล้วครับ
แม่ค้าอยู่ทั้งพี่เด้อพี่น้องมีแต่สวยๆ
สิถือโอกาสเอามื้อนี้ละซักผ้าให้แล้วไปพร้อมกันเลย
ไข่ปิ้ง
ให้มันแล้วเสือแล้วขากันไปเลยมื้ออื่น แล้วก็สิลูกหลานสิได้เก็บซักให้ตัวเก็บต่อนะครับและเปิดฤดูกาลนะครับออดิชั่นน้องท่านประเทศอยู่วันที่4 ใช่ไหมวงสอง
เป็นหน้างาน รถหกล้อใครบัดโจก็ยังอยู่เด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้เครื่องเด้อผู้ใดสิมารับแจกไข่กับฟ้ามาเด้อพี่น้องยายนุ้ยสิไปต่ออีกจากรอบอยู่กับแอดบอลนะ <laughs> สิไปต่ออีกรอบอยู่กับแอดบอลกับ
และก็เปิดวงวันที่ 31 สิงหาครับพี่น้อง 31สิงหาสาวน้อยลำเพลินโชว์
ไอ้สาวการ์ตูนกับไอ้
จะเปิดตัวก่อนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
น้องมิน
ตอนนี้เปิดมาแล้วครับแทบๆกันมาแล้วหลายสิ่งหลายอย่าง
น้องพี่น้อง นี่ลูกชิ้นเด้อพี่น้องร้านลูกชิ้นร้านลูกชิ้น
กำลังขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างครับที่ว่าเฮ็ดเล่นเล่นบ่ได้เล่นแต่พี่น้องเฮ็ดจังซี่ครับทำยิ่งใหญ่
ก็แซ่บเด้อพี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆเด้อมาเด้อ
ทำให้อลังการงานสร้าง อีกสักครู่หนึ่งตอนนี้ครับ ศิลปินที่หลายผู้หลายคนซานักซาหนา ศิลปินหลายผู้หลายคนว่ามันสิแมนโอ้เห็นจะได้บนยังสีมา ศิลปินหลายผู้หลายคน
แม่ค้าบริการดีมากนะคะ
อยากสีมาก็บ่ได้มาบ่อยากสิได้มาก็ได้มาหรือเอาสีมาบ่มา
แม่ค้าก็สวยสวย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านน้ำนี้ด้วยจ้า
<laughs> เมื่อนี้ จะเปิดตัวศิลปิน
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
หลายผู้หลายคนถามหาครับกับ